สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกฤษณะเซฟดีจากช่องเซฟดีอะไหล่ยนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะออกนอกพื้นที่กันนิดนึงนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ จากที่เรานั่งอยู่ในห้องแล้วก็แบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆนะครับ เราก็ไปแบ่งปัน ในแบบนอกสถานที่นิดนึง แต่ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการใช้งานรถยนต์ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ใช้รถต้องอย่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าคลิปวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับจุดที่สำคัญของรถยนต์เลยนะครับ คือมันเกี่ยวกับ เรื่องของระบบการระบายความร้อน ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ใจไม่ดูแลแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เสียหายหลายหมื่นหลายแสนก็เป็นได้ ดังนั้นเพื่อนๆก็มาติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมกฤษณะเซฟดีจากเซฟดีอะไหล่ยนต์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทางผมและทีมงานตั้งใจทำมากๆเลย เพราะว่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มใช้รถยนต์ก็ดี หรือเพื่อนๆที่ใช้รถมานานแล้ว แต่ไม่เคยสนใจในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ชื่อของมันก็คือ coolant เพื่อนๆรู้จักไหมครับ coolant เนี่ยเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เกี่ยวกับระบบระบายความร้อนของรถยนต์ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สนใจไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันสามารถทำให้เครื่องเนี่ยน็อกหรือพังได้ทันทีถ้าหากว่าเราไม่ได้สนใจใส่ใจดูแลมัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆแน่นอนครับเอาละครับเรามาถึงจุดที่น่าสำคัญ หรือว่าประเด็นที่หลายคนนะครับเคยมีข้อสงสัยเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนเนี่ยนะครับพอเราพูดถึงหม้อน้ำพูดถึง coolant เพื่อนๆอาจจะมีข้อคำถามบอกว่าเฮ้ยเติมน้ำเปล่าก็ได้มั้งเห็นหลายคนบอกเขาเติมน้ำเปล่าก็ได้นะครับมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบครับว่าหม้อน้ำเราควรใช้น้ำเปล่า หรือใช้น้ำยาหล่อเย็นหรือที่เรียกว่า coolant เนี่ยดีกว่า ผมตอบไว้ตั้งแต่ตอนต้นนี้ได้เลยนะครับว่าน้ำเปล่าใช้ได้แต่ไม่แนะนำครับเพราะว่า coolant เนี่ยมีคุณสมบัติที่สำคัญเลยนะฮะ4ประการที่เหมาะกับการใช้กับหม้อน้ำมากกว่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะชี้ให้เพื่อนๆรู้จักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับว่าบริเวณนี้เป็นส่วนที่เอาไว้ระบายความร้อน คือตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เนาะระบบสันดาปภายในเนี่ยพอเราสตาร์ทรถใช้งานไปเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อน ดังนั้นเขาเลยออกแบบว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนของการระบายความร้อน เพราะไม่งั้นเนี่ยเครื่องมันจะน็อกได้ เพราะว่ามันเกิดความร้อนสูงนั่นแหละ มันก็เลยมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าหม้อน้ำนะครับแล้วก็พัดลมแล้วไม่พอในหม้อน้ำชื่อว่าหม้อน้ำแต่ข้างในไม่ได้เป็นแค่น้ำเปล่านะครับที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยมันก็คือสารหล่อเย็นหรือที่เราเรียกว่า coolant นั่นเอง มีคนถามบอก coolant คืออะไร coolant คือสารหล่อเย็นและเป็นน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำของรถยนต์บริเวณด้านหน้าของรถยนต์นั่นเอง กลับมาที่คุณสมบัติที่สำคัญ 4 อย่างว่าทำไมจึงเหมาะสมกับการเติมเข้าไปในหม้อน้ำมากกว่าการที่เราใช้น้ำเปล่า ข้อที่1 coolant เนี่ยมันมีสารเคมีที่เรียกว่าเอทินอลไกลคอลซึ่งเป็นสารหล่อเย็นนั่นเอง คุณสมบัติของมันเนี่ยสำคัญเลยคือ ทำให้มันเพิ่มจุดเดือดให้กับน้ำปกติน้ำมันจะเดือดที่100 องศาอันนี้เพื่อนๆทราบกันทุกคนเนาะแต่พอเราเติมสารหล่อเย็นเข้าไปแล้วเนี่ยจุดเดือดของมันจะเพิ่มขึ้นครับอาจจะเป็น100 100กว่า200ก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะคุณสมบัติความสามารถตรงนี้ซึ่งมันจะมีประโยชน์ยังไงครับเพื่อนๆในเมื่อเราใช้งานรถไปเนาะสตาร์ทขับรถไปเนี่ยโดยเฉพาะรถที่ขึ้นดอยหรือรถที่ขับทางไกลความเร็วเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆความร้อนมันจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นดังนั้นถ้าเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าโดยไม่เป็นสารหล่อเย็นหรือ coolant เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเดือดจากเดือดปุ๊บมันก็จะระเหยแล้วก็กลายเป็นไอหายไปครับดังนั้นมันก็จะทำไมฮะปริมาณของน้ำก็จะลดลงลดลงจนกระทั่งมันแห้งพอมันแห้งสิ่งที่ตามมาก็คือการระบายความร้อนก็จะทำไม่ได้ก็จะทำให้เกิดการน็อกขึ้นมาทันทีคือพอน็อกเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆขับไปแล้วเห็นควันขึ้นนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะเลยทีเดียวนะเพราะนั้นตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันสำคัญมากว่าทำไมเราต้องดูแลในส่วนนี้ให้ดีดังนั้นเราใช้สารหล่อเย็นเข้าไปเนี่ย coolant เข้าไปพอมันเพิ่มจุดเดือดปุ๊บการระเหยก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่ารถที่เติมน้ำยา coolant เนี่ยมันก็จะสามารถคงความประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีและก็ใช้ไปได้นานเลยอันนี้เป็นคุณสมบัติข้อที่1ที่สำคัญนะอันที่2ก็เกี่ยวกับเรื่องของความเย็นครับคือตัว coolant มันจะช่วยในเรื่องให้น้ำธรรมดาเนี่ยลดการแข็งตัวเวลาเจออากาศเย็นมีประโยชน์ยังไงครับคือบ้านเราเป็นเมืองร้อนไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าหากว่าเป็นเมืองหนาวเนี่ยจะเห็นประโยชน์ได้ชัดมากเพราะว่าเมืองหนาวใช่ไหมครับแค่จอดรถไว้ข้ามคืนอุณหภูมิมันต่ำติดลบอะไรพวกนี้จนเกิดหิมะเกิดอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าถ้าเป็นน้ำธรรมดาก็เกิดกลายเป็นน้ำแข็งครับดังนั้นใช้สารหล่อเย็นไปลดการแข็งตัวของน้ำจึงมีประโยชน์ในลักษณะนี้นี่เป็นข้อที่2แล้วนะครับและอันที่3ใน coolant เนี่ยก็จะมีสารเคมีบางตัวที่ไปช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดสนิมคราบตะกันแล้วก็ป้องกันเรื่องของการกัดกร่อนซึ่งตรงนี้มันดีตรงไหนหม้อน้ำเนี่ยรุ่นหลังๆโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆรถรุ่นหลังๆเนี่ยเขาไม่ใช้แบบทองแดงเหมือนสมัยก่อนอาจจะเรื่องของต้นทุนการผลิตมั้งมาเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมครับพอมันเป็นอลูมิเนียมสิ่งที่ตามมาก็คือในแง่การบำรุงรักษาถ้าหากเราใช้น้ำเปล่านะครับโดยเฉพาะน้ำประปาเนี่ยมันจะมีคลอรีนใช่ไหมครับมันก็จะเกิดสนิมได้ง่ายเมื่อเกิดสนิมได้ง่ายการผุกร่อนก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายตามมานั่นเองดังนั้นถ้าเราใช้ coolant ซะในประเด็นตรงนี้ก็จะลดลงไปได้มากทีเดียวมี3ข้อแล้วนะครับสำหรับข้อที่4ก็คือ coolant เนี่ยมันเป็นสีครับโดยมากก็จะเป็นสีชมพูสีเขียวนะครับแต่อาจจะมีสีอื่นก็ได้แต่หลักๆในท้องตลาดจะมีอยู่2สีสีชมพูกับสีเขียวโดยเฉพาะของ Toyota เนี่ยเน้นสีชมพูเป็นหลักถ้าถามว่าสีมันดียังไงก็คือเวลาถ้าหากว่ามีการรั่วหรือการซึมอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะหาง่ายหาร่องรอยหาต้นตอได้ง่ายหรือเวลาเราก้มลงไปนะครับเห็นน้ำที่ตกอยู่บนพื้นเป็นสีใดสีหนึ่งก็รู้เลยว่ามาจากเรื่องของหม้อน้ำแน่นอนนะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าเป็นไงครับ <laughs> มันเป็นสีใสอะบางทีแยกไม่ออกว่าเอ๊ะนี่น้ำแอร์หรือว่าน้ำจากหม้อน้ำกันแน่ดังนั้นมันก็จะหาต้นตอหาได้ยากนั่นเองเพราะนี่คือ4คุณสมบัติสำคัญของสารหล่อเย็นและเป็นตัวที่บอกว่าทำไมเราควรใช้น้ำหล่อเย็นมากกว่าที่จะใช้น้ำเปล่านั่นเองแต่ก็คงจะมีคำถามอีกนะครับว่าถ้าจำเป็นอาจจะมีบางเหตุการณ์หรือบางครั้งเพื่อนๆขับรถทางไกลแล้วมีเกิดการรั่วซึมเนาะซึ่งบางทีอาจจะเกิดจากทำไมฮะเราขับไปเนี่ยมันถนนบางเส้นไม่ได้เป็นยาง มาต่อยเนาะอาจจะเจอก้อนหินนะครับกระเด็นเข้าไปใส่แผงของตัวหม้อน้ำเกิดการแตกเกิดการรั่วซึมเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับจากประสบการณ์ที่ลูกค้าเคยเล่าให้ผมฟังเนาะเราอยู่ในวงการอะไหล่เนี่ยก็เคยมีลักษณะแบบนี้ก้อนหินกระเด็นขับรถไปบนดอยมันเป็นทางถนนที่ไม่ใช่ถนนแบบลาดยางมะตอยเจอก้อนหินกระเด็นใส่ครับเกิดการรั่วซึมขึ้นแต่รั่วซึมไม่เยอะดังนั้นวิธีการแก้ไขเราก็สามารถใช้น้ำเปล่าเติมได้เพียงแต่ว่าเป็นการใช้ระยะสั้นเพื่อที่จะให้ขับรถไปหาอู่ซ่อมรถหรือว่าร้านหม้อน้ำนั่นเองทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วเราควรเปลี่ยนถ่ายไอตัวน้ำยาหล่อเย็นหรือ coolant เนี่ยใช้เวลาหรือระยะทางเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะเปลี่ยนน้ำยา coolant โดยปกตินะครับโดยธรรมชาติ coolant เนี่ยจะมีอายุการใช้งานไม่เกิน3ปีส่วนระยะทางเนี่ยแล้วแต่ยี่ห้อของ coolant ที่เราเติมมาเดิมหรือคุณสมบัติเขาเรียกอะไรตามศูนย์บริการเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่า 40,000 โลก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับหรือก็บางคุณสมบัติบางยี่ห้อดีๆอาจจะถึงแสนหรือ 200,000 โลนะหรือบางเจ้าก็บอกว่า2 ปีก็ได้นะเพราะนั้นผมให้เพื่อนๆกลางๆว่าเราควรเปลี่ยนถ่าย coolant เนี่ยไม่ควรเกิน3ปีหรือจะเอามาตรฐานก็2ปีส่วนระยะทางเนี่ยกี่กิโลอันนี้เพื่อนๆต้องดูคุณสมบัติหรือว่าคำโฆษณาชวนเชื่อของ coolant แต่ละยี่ห้อที่เพื่อนๆใช้เอาเองดีกว่านะครับว่าเอาควรกี่กิโลดีจะ 40,000 จะแสนจะ 200,000 นะครับอันนี้ต้องแล้วแต่ยี่ห้อทีนี้พูดถึงสีเนาะก็วันนี้พกมาให้เพื่อนๆดูด้วยสีก็มีอยู่2สีนะครับสีชมพูนะครับแล้วก็สีเขียวที่ยกมาเนี่ยอยากจะนำเสนออีกอันหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆเนาะมีความจำเป็นรู้ว่าตัวเองเนี่ยเดินทางไกลบ่อยหรือว่าขับรถขึ้นดอยบ่อย อาจจะเป็นไปได้ที่เพื่อนๆอาจจะเตรียมน้ำยา coolant ไว้เผื่อเติมใส่หม้อน้ำก็ได้ทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมก็คือว่าเปิดเมื่อกี้เราพูดถึงว่าน้ำเปล่าเติมได้ไหมเราก็บอกว่าเติมเฉพาะกรณีจำเป็นเนาะตรงนี้อยากจะให้ข้อมูลเพื่อนๆเพิ่มเติมว่าปกติแล้วไอตัว coolant เนี่ยน้ำยา coolant เนี่ยหล่อเย็นเนี่ยเขามีอยู่2ประเภทประเภทที่1ก็คือเป็นแบบที่ผสมสำเร็จเรียบร้อยเปิดฝาพร้อมใช้เติมเข้าไปได้เลยกำลังเป็นที่นิยมแบบนี้ส่วนอันที่2เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของหัวเชื้อแบบเนี้ย ซึ่งเพื่อนๆต้องไปผสมน้ำเอาเองนะอัตราส่วนก็แล้วแต่ยี่ห้ออาจจะ 50-50 หรือ1:3 ก็เป็นได้นะก็ให้เพื่อนๆศึกษาจากคู่มือหรือว่าเอกสารประกอบของแต่ละยี่ห้อเอาเองซึ่งแบบนี้มันจะยุ่งยากถ้าเพื่อนๆเดินทางถ้ารู้ตัวเองต้องขึ้นดอยหรือต้องเดินทางหรืออะไรอยากจะเผื่อก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อ coolant แบบสำเร็จรูปถ้าหากว่ามีอาการเกี่ยวกับเรื่องระบบระบายความร้อนเกิดขึ้นมีรั่วมีซึมอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไอ้แบบสำเร็จรูปเนี่ยเติมเข้าไปที่หม้อน้ำได้เลยนั้นน่าจะสะดวกกับเพื่อนๆมากกว่าเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบอยากให้ผมและทีมงานนำเสนอข้อมูลดีๆที่น่าสนใจอย่างนี้อีกนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆให้กำลังใจพวกผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube กดกระดิ่งหรือถ้าเป็นใน Facebook ก็กด See First หรือกดรายการโปรดเพื่อที่ว่าเวลาพวกผมโพสต์คลิปใหม่ๆขึ้นไปเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ